โดนครับ ปลาช่อนนะครับ ตีไปตีมากัดจนได้นะครับ ตัวนี้กัดสายแก้คันจิ๋วนะครับ นี่ครับ กัดแบบว่า ไม่ได้กัดแรงนะครับ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บแล้วก็ติดเลยครับ ติดแค่ปลายปากนะครับเนี่ยครับตะขอเดียวเอง ก็คือเข้ามาโฉบๆนะครับปุ๊บ เบาๆเอง เหยื่อสายแก้คันจิ๋วนะครับเป็นเหยื่อที่ใช้งานได้ดีมากเลยครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ การใช้งานเนี่ยไม่ต้องสร้าง action อะไรเลยครับ ลากมาธรรมดานะครับแล้วแต่เราว่าเราจะลากเร็วหรือช้านะครับเราชอบ action แบบไหน ลากได้เลยครับเร็วช้าได้หมดครับ ยกคันสูงคันต่ำไม่เกี่ยวเลยครับ ใช้งานได้ครับ สภาพหมายเป็นคลองนะครับเนี่ยมีโง่ดักด้วย เป็นคลองลอกครึ่งเดียวอีกฝั่งไม่ได้ลอกนะครับ โอเคครับ สายแก้คันจิ๋วครับ สุดยอดครับ